สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาเบิ่งช่างชายเปลี่ยนซีลล้อหลังรถอันใดช่างชาย
บี ยี่สิบเจ็ด บี สองเจ็ดสี่ศูนย์ครับ
บี สองเจ็ดสี่ศูนย์
ครับเป็นรถตัวน้อยนะครับ เป็นรถตัวแล่นเขาล่องอ้อยล่องมันครับตัวนี้
รถน้อยแล่นร่องมัน
ครับปันหยาปันหยังเปลี่ยนสิ้นสิ้นกับหัวได้กันครับตัวนี้ เป็นสิ้นหน่อยนะครับหรือง่ายจังหน่อยครับตัวนี้ เพราะว่าเป็นรถรุ่นน้อย ที่บ่เป็นรถ เป็นเหมือนสี่สิบสามสิบหกครับผม เปลี่ยนซีลก็ เปลี่ยนซีลโยกเบิ่งนำเนาะครับ ว่าดิ้นขึ้นได้บ่ ดึงออกได้บ่ เพราะว่าถ้าขยับได้หมายถึงลูกปืนข้างในสีหลวมครับต้องเปลี่ยนลูกปืนไปนำพร้อมกับซีลครับ ถ้าเปลี่ยนแต่ซีลคันขยับขึ้นลงได้แสดงว่าลูกปืนหลวมถ้าเปลี่ยนแต่ซีลไปก็สิบ่หายครับ ต้องแนะนำลูกค้าให้ว่าต้องเปลี่ยนลูกปืนชุดตัวนี้ตัวหนึงแล้วก็ตัวปลายตัวหนึงครับผมเปลี่ยนไปพร้อมกันเลยครับ
อันนี้โยกบ่นี่
บ่โยกครับผมตัวนี้ใส่ได้ครับสามารถเปลี่ยนแต่ซีลได้เด้อครับตัวนี้ถ้าเขาโยกขึ้นโยกลงได้แสดงว่าสิเปลี่ยนแต่ซีลบ่ได้ครับต้องเปลี่ยนลูกปืนนำเนาะครับตัวนี้ ครับผม เดี๋ยว ถ่ายน้ำมันออกอยู่ครับตัวนี้
ช่างกำลังเริ่มถ่ายน้ำมันแล้วเด้อค่ะ
ครับมาเบิ่งตอนถอดเนาะครับ ออกมาหน้าตาจะเป็นยังไงครับตัวนี้ เพราะว่าเป็นรถ
เราบ่ทันเคยเฮ็ดจ้ะ
เป็นรถรุ่นน้อยครับตัวนี้เพิ่งสิพังครับตัวนี้
โอ้น้ำมันเครื่อง เอ้ยน้ำมันเนี่ยไฮดรอลิก ตัวหลัง
นี่ลูกค้าบ่แจ้งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับบ่เปลี่ยนน้ำมันนั่นไฮดรอลิกนะครับตัวนี้แต่เก็บน้ำมันไฮดรอลิกตัวเก่าครับ
อ๋อต้องเก็บไว้ ใส่ใส่ปุ๋ยใส่ พรวนดินร่องอ้อยเนาะ
แม่นฉีดพ่นยาครับตัวนี้ พ่นยาพ่นฮอร์โมนได้เบิดครับ ตัวน้อยครับ หน้าตาหน่อยนะครับรุ่นนี้ หน้าตาเฟื่องเฟื่องหน่อยครับ ทำแรงนะครับ ทำการเปลี่ยนเหือนนะครับกับตัวสามสิบหกครับผม เวลาเขาถอดมาแล้วเขาต้องเช็คลูกปืนนั่นครับผมตัวนี้ เช็คลูกปืนมีดิน มีดินมีขัดครับผมตัวนี้ เขาก็ต้องเปลี่ยนตัวนี้ ตัวคุ้มปลายตัวนึงครับผมกับตัวในตัวนึงมันจะมีลูกปืนตัวในอีกตัวนึงครับผม ตัวในอีกตัวนึงครับ ทุกตัวต้องเช็คเบิ่งเบิดครับ ดิ้นได้บ่ ครับ
นี่บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังครับใช้ได้ครับ
เปลี่ยนแต่ซีล
เบรกอยู่ตรงนี้นะครับรุ่นนี้ครับผม ตัวเดียวกันครับตัวใหญ่นะ ชุดเบรกอยู่อยู่ในตัวเพลาตัวนี้ครับผมตัวนี้
แทนที่สิเฮ็ดให้เราแกะออกจากทางนั้นโลดเนาะ
เอาใส่เบิ่งนี่ที่มันบ่ทนเด้
บ่ทนแม่นบ่
เดี๋ยวก็ เออมันเศร้ามากอะ
เออมันจั่งบ่ฟ้าว
เป็นงานใหม่ก็จัดคันเดียวไปเลยไหม
มื้อนี้รับงานเต็มเบิดแล้วพร้อม
เออ
เออ เป็นมื้ออื่นซะ
นี่บัวพี่
มาจะมือเสาร์เสียรถมาจอดไว้ทำ เหนือนี่ครับ ที่เขาเปลี่ยน
โลจักบาทเดียวนี่มัน
มันลงอีกหาตังค์
จักบาทแห่งเดียว
สามบาทเศร้า
โอ้ขนาดลงหาเลย <laughs> มึงรวยตายเนาะผู้ใดปลูกมันเนาะ
ถอดลูกปืน
เอา นี่นั่นสิเจ๊น้อย
เปลี่ยนซีล
เปลี่ยนสิ้น
เออ หัวคือกันแล้วก็อันนี้ธรรมดา
หาสั่งเอาง่ะ
อืมหาสร้างมาอีกแล้ว
ค่าสร้างเอางา
เปลี่ยนหน่อยนึงสิ
สร้างน้อยก็ค่าไคแหน่ เปลี่ยนหน่อยหน่อย ม้างหลายหลาย
ต้องอัดให้ได้ดิบ
ตอกก็ได้เนาะช่างชัย
แม่น
อันแต่ว่าอันนี้สิใช้แท่นอัดเอาเด้อค่ะ
ตอกบ่ได้เด้
ตอกบ่ได้บ่
ตัวใดรวมตัวใด บ่แน่นก็ตอกได้อยู่
แต่ว่าอันนี้แน่น
แน่น
อ๋อ
แน่นเฮียงเลย ไปก็ตอกครับผม ว่าถ้าตัวใดเนี่ยก็ต้องให้ดีครับผมเพื่อการสึกหรอของเผาของหยังเนาะครับ ไหลลงเลยเหรอครับ อ่าแต่ละซีลครับ
ตัวเก่า
ตัวนี้สิเป็นปอกซีลเรียนอยู่ขอบปอกในตัวแล้วครับตัวนี้ ซีลสิเรียนอยู่ในขอบปอกในตัวเหล็กปอกตัวนี้ตัวในสีซึกอยู่ข้างในครับเฮาเดียวบ่เห็นหรอกครับผม เพราะว่าเป็นซีลซีลในตัวครับตัวนี้ ไม่ได้เปลี่ยนอย่างเดียวครับ หมุนล้อมปอกประคองครับตัวนี้
เอาตัวใหม่มาเบิ่งกันนะ
ตัวใหม่ก็ได้เลยครับทางร้านมีซีลให้ได้เลยเด้อครับส่งให้ได้เป็นของแท้ของเทียมมีเบิดครับตัวนี้แม่นบ่เจ๊น้อย
เป็นตัวใหม่
ครับผมตัวนี้ยังหนืดอยู่ครับหมุนบ่ได้ ถ้าจะได้บีนิดนึงครับตัวปอกในแล้วก็สุบสวมเลยครับผม
ตอกเรียบร้อย กดลงไปเลยแม่นบ่สมใจ
แม่นถูกต้องครับ กดลงไปเลยครับเสร็จจะได้บี อัดซิ่งเข้าไปแล้วทำความสะอาดดีๆครับตัวนี้ เช็คลูกปืนตัวไหนครับนี่ ตัวนี้ครับผมเท่ากับคลิกมาเช็คได้เนาะครับว่าเป็นยังไงครับ ลูกปืนตัวนี้ก็ต้องเช็คครับ เพลาเบรกมันนี่ครับตัวนี้ นี่ผ้าเบรกมันเนาะครับอยู่ข้างในตัวปืนตัวนี้เขาก็ค้อนดิ้นเบิ่งได้ครับผม หมุนหมุนเบิ่งครับผมขัดหรือบ่ขัดครับตัวนี้ ถ้าขัดเขาก็ต้องเปลี่ยนใหม่ ถ้าหลวมเขาก็ต้องเปลี่ยนใหม่ครับตัวนี้ ครับผม แล้วก็เข้าตัวนี้ เวลาเขาใส่เขาก็เช็คเบิ่ง พยายามอย่าตอกครับตัวนี้คันแน่นก็คืออัดคันพอตอกได้ก็คือตอกครับตัวนี้ เข้าที่ใส่ลูกปืนปลายมันเนาะครับตัวนี้
บ่แนะนำให้ตอก
บ่แนะนำให้ตอกครับ เพราะว่ากระทุ้งเบิ่งแล้วบ่ออกก็คือต้องใส่ให้ดีอัดครับคันแม่นตอกก็ตอกต้องระวังครับผมให้เฮ็ดด้วยตัวเองครับผม กันเพลาตัวนี้เยื่อนเนาะครับ แล้วก็เช็คเบิ่งเฟืองครับผม สึกหรือบ่สึกครับผม บาลูกปืนสึกบ่บาเส้นเป็นเส้นบ่ครับถ้าเป็นเส้นสามารถส่งเข้าโรงกลึงพอกได้ครับ ทางร้านหมู่ผม ทางร้านผมก็สามารถพอกกลึงให้ได้ครับตัวนี้ ถ้าสึกเป็นเส้นพอกครับตัวนี้ ตัวนี้ บาลูกปืนก็ต้องเช็คครับผม เสียบลูกปืนแล้วถ้าถอดขึ้นถอดลงได้นะครับผมตัวนี้ คันบ่เป็นลักษณะนี้ เขาก็ต้องพอกใหม่ครับพอกแล้วกลึงใหม่เนาะครับตัวนี้ พอกก็ต้องให้ทางโรงกลึงพอกให้ครับเพื่อการขาดการหยังเนาะครับผมตัวนี้ ครับผมเช็คแล้วก็อีกตัวนึงครับเฟืองตัวนี้ เราต้องเช็คนำครับว่าเยื่นสึกเบิด หรือ ขอด เราก็ต้องเช็คนำครับถ้าเป็นลักษณะนั้นก็สามารถเปลี่ยนได้ครับผมตัวนี้ ครับผม เวลาประกอบก็ต้องทำความสะอาดขอบนี่อย่างดีครับผม ถ้าเกาไหมเราใส่ได้เลยเนาะครับผมบ่จำเป็นต้องมีประเจียนครับตัวนี้ ถ้ามีประเจียนบ่มั่นใจว่าหัว ย่านหัวย่านได้รื้อหลายเที่ยสามารถตัดประเจียนใส่ได้ครับตัวนี้ แนะนำให้เป็นแผ่นบางเนาะครับตัวนี้บางสุดครับประเจียนสิมีแผ่นบางสุดครับตัวนี้ เนาะครับผม ครับผม ตัวนี้สามารถกระทุ้งลงได้เลยเด้อครับตัวนี้บ่จำเป็นต้องไปอัดก็ได้ครับตัวนี้ถ้าบ่แน่นเกินไปเนาะครับ เราก็ทุ้งลง ถึงแล้วก็พอครับ ถึงพอเลยครับตัวนี้
ทุ่งใส่ไม้เนี่ยแตกไว้แล้วพื้นข่อย
ได้เลยครับ
พอดีแล้ว
พอดีแล้วครับผม
เอาผ้าห้องเนี่ย
บ่ได้ห่วงยากครับมันหอดแล้ว แล้วก็ตามด้วยเอา ตามด้วยบูทตัวไหนนะครับผม อย่าลืมนะครับตัวนี้ มันเริ่มได้มั่งไม่ได้ครับ
<laughs> มีสิทธิ์ลืมนะ
มีสิทธิ์เริ่มเริ่มได้เร็วเลยเหรอครับลักษณะที่ บ่ต้องลงนะครับผม เพราะว่าเขาตอกนี่
หันออกมาพี่เนี่ย
เสื้อสิหายไปครับผม เวลาใส่เอาหนาขึ้นเนาะครับ ปกติแล้ว ทางบริษัทสิแต้มสีไว้ให้เราเบิ่งครับ ข้างใดข้างบนข้างล่างแต่ว่าที่แท้จริงแล้วก็ต้องเบิ่งตัวหนาขึ้นบนครับ ตัวตัวบางอยู่ล่างครับนี่ เต็ปเปอร์เฟืองมันตัวนี้ครับเนาะ แล้วก็ เวลาใส่เฟืองก็ต้องลงเสมอ กับแถบล่างเนาะครับเฟืองสองตัวนี้ต้องเสมอกันครับ เวลาใส่เข้าไปแล้ว เราก็สามารถตีลูกปืนได้เลยครับตัวนี้ ครับผมตีลูกปืนเนาะครับ อันนี้ถ้าตีง่ายบ่จำเป็นต้องอัดเนาะครับตัวนี้เวลาใส่ ใส่บ่ง่ายครับตัวนี้ เก็บตรงนี้เรียนด้ามพื้นที่นี่แหละครับ ครับผม ครับตรงนี้ครับโอเคครับ ให้กิน ล็อกเปลี่ยนอย่างดีครับ โอเคครับผม
รอประกอบ
ประกอบจุ่มได้เลยครับ ไม่คือขอเบิ่ง คือไทยบ้านกูเที่ยวสิว่าเด่นเนาะ
เออ
ไม่ค่อยมีเด้อเนาะบ้านเฮาเนาะ
เออ เนี่ยช่างไส้เพิ่นก็ได้ ประกอบแล้วเด้อจ้ะ
ลงมือเองเลยครับมื้อนี้ สร้างเขาบ่ว่างครับ
<laughs> บ่ค่อยมีคลิปให้พี่น้องเบิ่งเป็นหยังช่างไส้
โอ้ หน้าฝนครับ
หน้าฝนงานบ่หลายค่ะ งานรถไถนาแทบสิบ่มีเลยเด้อค่ะ
เจรถยนต์ครับ
เนี่ย มีแต่รถยนต์
ครับช่วงนี้ ช่วงหน้าฝนครับ จะจะรถรุ่นใหม่ครับผม รถรุ่นก็รถไถบ่ได้เฮ็ดเลยครับ
รถไถสิพักเด้อค่ะ ช่วงฤดูฝนเขาเจ้าสิบ่ค่อยเฮ็ดงานค่ะ
ครับผมสิได้เฮ็ดแต่เป็นสร้างรถยนต์ทันทีเลยครับช่วงนั้น ฮะ